สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival ครับผม ก็อันนี้เป็นคลิปมือใหม่นะทุกคน สวัสดีมือใหม่ทุกคนด้วยนะครับ คือคลิปก่อนหน้านี้นะครับมี คอมเมนต์หนึ่งถามผมมาว่าเราสามารถหาหนังสัตว์นะครับ จากที่ไหนได้เยอะๆบ้างนะ ถ้าเราอยากได้หนังสัตว์เราก็ต้องไปหาสัตว์ครับ ซึ่ง ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาคอมเมนต์นั้นแล้วก็ทุกๆคนนะครับมา สำรวจกันที่โซน ภูเขานะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในโซนภูเขานะครับก็จะมีอยู่3 map ก็คือเป็น ยอดแหลมหินปูนนะครับ หน้าผาหินปูนแล้วก็สันเขาหินปูนนะ มาดูกันว่า3ที่นี้เนี่ยแต่ละที่นะครับจะ drop หนังสัตว์ เท่าไหร่กันนะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่า อันนี้เป็นแค่การทดสอบนะ คือบางทีเราไปเราอาจจะเจอสัตว์เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าแต่ละ map นั้นนะมันจะมีอีเวนต์หนึ่งเขาเรียกว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือจะมี ฝูงหมาป่า3ตัวนะครับกำลัง กัดกิน ศพหรือไม่ก็ กัด แทะ ผู้รอดชีวิตอยู่นะครับ ถ้าอันนั้นเนี่ย ถ้าเราเจอนะครับในแต่ละ map เนี่ยเราก็จะได้เนื้อสัตว์อีก3อันนะ เนื้อสัตว์แล้วก็หนังสัตว์นะครับอีก3อัน ถ้าเจอก็เท่ากับว่าต้องบวกไปอีก3นะ แต่อันนี้เดี๋ยวลองดูกันครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ยอดแหลมหินปูนนะทุกคน ซึ่งยอดแหลมหินปูนเนี่ยนอกจากกวางแล้วนะครับ ยังมีสุนัขจิ้งจอกแล้วก็หมาป่าด้วยนะ เนื้อสัตว์เนี่ยไอ้หนังสัตว์เนี่ยนะครับ มันจะแบ่งเป็น2อันก็คือมีหนังสุนัขจิ้งจอก ซึ่งหนังสุนัขจิ้งจอกเนี่ยเราจะเอาไปคราฟชุดนะครับ กันหนาว ซึ่งชุดกันหนาวเนี่ยเราจะเอาไว้ใช้โซนหิมะนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่ผมว่าน่าจะยังไปไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเราขอข้ามเรื่องหนังสุนัขจิ้งจอกไปก่อนแล้วกันนะครับ เราก็มาพูดถึง หนังสัตว์ธรรมดานะ ซึ่งหนังสัตว์ธรรมดาที่เราเอาไปตากแดดหรือเอาไปฟอกกันเนี่ยนะ ซึ่งผมคิดว่าคอมเมนต์นั้นน่าจะต้องการหนังประเภทนั้นมากกว่านะครับ หนังประเภทนั้นเนี่ยเราสามารถ หาได้จาก สัตว์2ชนิดนะครับ ก็คือ กวางแล้วก็ หมาป่านะ ก็ในแมปนี้นะครับ เราก็จะเจอทั้ง น้องกวาง หมาป่าแล้วก็สุนัขจิ้งจอกด้วยนะ ยิ่งแมปใหญ่ยิ่งมีโอกาสเจอเยอะนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้นับว่าแต่ละที่มันเท่าไหร่เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะ นี่เห็นไหมมันจะมีหมาป่าครับหมาป่าบ้าคลั่ง damage จะเยอะกว่าหมาป่าธรรมดาหน่อยแต่ว่าไอ้พลังชีวิตจะเยอะกว่า หมาป่าธรรมดาหน่อยนะครับ แต่ก็ drop ของเหมือนกันนะ ตอนนี้เราได้หนังสัตว์มา1อันนะครับ พอดีน้องเขาขอมาแล้วก็เลยทำคลิปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวไออีเวนต์เนี่ย มือใหม่เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ทำแล้วนะหมายถึงว่าไม่ได้ทำอีเวนต์นั้นนะครับ คือไปทำแต่ไม่ได้ทำคลิป <laughs> พูดอย่างนี้แล้วกันนะส่วน Account ID หลักก็ทำแน่นอนนะครับ กำลังพยายามตัดอยู่ตอนนี้นะ แต่วันนี้อาจจะดูคลิปนี้ก่อนเดี๋ยว คลิปถัดไปก็จะเป็นคลิป ลงพิธีกรรมนั่นแหละนะครับพิธีกรรมแบบชุมชนนั่นแหละ คือนอกจากเราจะ ได้ หนังสัตว์แล้วนะเราก็ยังได้เนื้อสัตว์เอาไว้ให้น้องหมาหรือไม่ก็เอาไปปิ้งย่างได้นะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้กระเป๋าเริ่มเต็มแล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยวพอเราจบด่านเราก็จะไป ประมวลผลกันว่าเราได้หนังสัตว์เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ EP นี้เราจะเน้นที่หนังสัตว์นะทุกคน พอเห็นสภาพภูเขาแบบนี้แล้วนึกถึงแฮชแท็กหนึ่งครับทุกคนที่ตอนนี้กำลังเป็นข่าวนะ ก็คือ ทับลานทุกคน ขอพูดนิดนึงได้ไหม <laughs> เดี๋ยวนะ ลิ้นพัน คือผมจะบอกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตติดแฮชแท็ก save ทับลานในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังเป็นข่าวดังนะ จะบอกว่าเกาะกระแสไหมมัน ไม่ได้เชิงเกาะกระแสนะทุกคนแต่ว่า ผมรู้สึกว่า ทับลานอ่ะมันควรจะเป็นสถานที่ธรรมชาติอ่ะ ที่ไม่ควรให้ นายทุนหรือใครก็ตามนะครับเข้าไปบุกรุกอ่ะ ขอพื้นที่สีเขียวให้กับ ประเทศเราบ้างเถอะนะ โอเคเราขอพูดเท่านี้แล้วกันนะครับ ดอลลาร์จะหนีไปไหนอะขอ ไม่แน่ใจว่าดอลลาร์เนี่ยไอ้ผู้รอดชีวิตคนเมื่อกี้นะ มันได้จัดการน้องสัตว์ไปบ้างหรือเปล่านะครับถ้าสมมติว่าดอลลาร์มัน จัดการน้องสัตว์ไปแบบนี้แล้วมันเก็บหนังสัตว์ไปด้วยเท่ากับว่าเราเสียโอกาส ไป 1-2-3 ชิ้นเลยนะประมาณนั้นครับ เอามาสิคนไทยไม่รู้ซะแล้วนะคนไทยเก่งมวยนะเว้ย ต่อยก็ได้มา เนี่ยเป็นไง ดูมี footwork ด้วย <laughs> เสื้อผ้าพังกลัวอะไรครับทุกคน map นี้นะเฮ้ย map นี้มีไอ้ Big One นี่ว่ากลัวทำไมทุกคนถ้าเจอก็วิ่งหนีแค่นั้นเอง <laughs> นะ ตอนนี้เราได้หนังสัตว์มา5อันนะครับ 5หนัง 5ชิ้น ทุกครั้งที่เสื้อผ้าพังเนี่ยผมจะพยายามคราฟรองเท้าก่อนอย่างน้อยๆมันก็ ทำให้เราสามารถวิ่งได้ไวขึ้นนะครับ มาแล้วตัวอะไรวิ่งมาวะ เฮ้ย ยิงเลยเหรอ เกินไป ชื่ออะไรอะ จะไฮสุ จะอ่านจะฮิสุไหม จะไฮสุแล้วกันนะ ดูนะมีฮิวเลือดตัวเองด้วยนะครับ ดู แล้วเอาปืนมาสู้ดีนะว่าเขาใช้ปืนชิปกันนะครับเนี่ยถ้ายืนนิ่งๆเนี่ยตุยได้เลยนะ เนี่ยมีฮิวเลือดด้วยดู กลัวที่ไหนล่ะมา จะหนีไปไหน เฮ้ยได้ปืนด้วยทุกคนแต่เป็นปืนชิปกันนะ คือ map ยอดแหลมหินปูนเนี่ยเราจะมีโอกาสเจอ ผู้รอดชีวิตได้เยอะกว่า map อื่นนะหมายถึงว่าในโซนภูเขาเนี่ยนะครับ ได้ปืนชิปกันมาแล้ว account นี้ก็คือ อาวุธค่อนข้างน้อยเราไม่ค่อยได้เล่นไง อย่างน้อยๆ เดี๋ยวผมคงไปที่พิธีกรรมอีกอันหนึ่งแล้วก็เอา กระเป๋าดำหรือไม่ก็เอา skin กระเป๋านะครับแต่ผมว่าผมน่าจะเอากระเป๋าดำมากกว่า เพราะอย่างน้อยๆถ้าสมมติกระเป๋าดำอันนี้ drop ไปนะ โดนเขาเรียกว่าอะไรตายแล้วกระเป๋าหายเรายังมีกระเป๋าสำรองอีกอันหนึ่งไง แต่จริงๆเดี๋ยวมันก็มีอีเวนต์มาเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ฝากระป๋องเริ่ม drop ยากแล้วนะ ก่อนหน้านี้ถ้าเราไปตาม airdrop นะครับ เราจะได้ฝากระป๋องประมาณ 5-6 อันเนอะ แต่เดี๋ยวนี้ผมไปที่ airdrop ผมไม่ได้ฝากระป๋องแล้วนะ หรือมันเพราะว่ากำลังจะมีอีเวนต์ฝากระป๋องเข้ามามันก็เลย ทำให้เรา ได้ฝากระป๋องยากขึ้นนะครับ มันก็เลยเรียกว่าเป็นความโชคร้ายของมือใหม่หลายๆคนที่ ต้องการฝากระป๋องแล้วก็อยากได้ฝากระป๋องไปปั่นสล็อตนะครับ เนี่ยหลังจากอัปเดตมาเนี่ยผมรู้สึกว่าฝากระป๋อง drop ยากมากๆแต่มันก็มีวิธีได้ฝากระป๋องนะทุกคนก็คือไปตกปลานะครับแล้วก็เอาไปแลกกับนักตกปลานั่นแหละนะ หรือไม่ก็ จะบอกว่าไปแลกกับพานโลงก็ไม่ได้เพราะว่ามือใหม่ไม่น่าจะไปได้นะครับ การที่พานโลงเนี่ยจะ ปรากฏตัวนะครับที่ ห้องทดลองเยเนซิสเนี่ยเยเนซิสเนี่ยนะหรือห้องแลบท่าเรือเนี่ยคือเราต้อง ชนะบอส sector ที่ B2 ไปก่อนนะครับ ถึงจะ มีภารโรงมาปรากฏตัวนะ แล้วมันก็สุ่มด้วยแหละว่าจะได้ เจอฝากระป๋อง50ฝาไหมอะไรแบบนี้นะครับ เราอาจจะต้องไปที่บังเกอร์อัลฟาเพื่อไปเปิดกล่องทั้ง3กล่องหรือไม่ก็ ไป เอาการ์ดตำรวจนะครับไปเปิด กล่องที่สถานีตำรวจนะแบ็คพอร์ตอะ อันนี้บอกเผื่อใครจะเตรียมตัวนะครับอีก4วันเองใช่ไหม <laughs> สู้ๆนะทุกคน ID รองผมนี่น่าจะไม่ได้เข้าร่วมอะเพราะว่ามีไม่กี่ฝาเองนะครับ ไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยไง แต่ถ้าใน ID หลักตอนนี้น่าจะพอเข้าร่วมได้อยู่นะครับ วันก่อนบอกว่ามีประมาณ 7,000 กว่าฝานะ เอาจริงไม่น่าจะถึงครับ <laughs> น่าจะอยู่ประมาณ 5,000 กว่านิดๆ เพราะว่า ถึงหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลยนะเดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีนึง กะกะไว้เฉยๆครับ เพราะว่าบางที คือผมมาเอาแบ่งไปปั่นตอนที่หาปืนนี่ไง เดี๋ยวต้องกลับไปเช็คอีกทีว่าได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเผื่อบางคนเพิ่งมาดูคลิปผมใหม่นะจะบอกว่าผมเล่น2 ID นะทุกคนก็คือ ID หนึ่งเป็น ID หลักที่ผมเล่นมาตั้งแต่ตอนเปิดช่องใหม่ๆเลยครับ แล้วก็ ID นี้ก็คือเป็น ID มือใหม่นะซึ่งมีน้องคนหนึ่งขอมาว่า พี่ช่วยทำคลิปสอนมือใหม่หน่อยได้ไหมก็ตอนนี้ทำไปหลายคลิปแล้วนะครับ ก็พยายามอธิบายแล้วก็เหมือนเล่นเนื้อเรื่องไปด้วยแหละนะครับ ถ้าใครตามไม่ทันก็ลอง ดูในคลิปมือใหม่ก็ได้นะ หรือถ้าใครเล่นนำผมไปแล้วก็ไปดูในLast Day on Earth 2024 ได้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าขึ้นปีหน้าเราก็จะทำ playlist ใหม่เป็น Last Day on Earth 2025 เนาะ ก็จะแบ่งเป็นปีๆไปแล้วก็จะมีคลิปรวมนะครับเผื่อใครอยากดูยาวๆไปเลยก็ เปิด playlist นั้นเล่นยาวๆไปเลยนะได้นะครับ แต่ว่า EP แรกๆก็จะ มึนๆตึงๆหน่อยนะเนื่องจากว่าตอนนั้นยังพูดไม่เก่งแล้วก็ ปรับ เขาเรียกว่าอะไรนะปรับ ตัดต่อไม่เก่งด้วยครับ ก็คือเหมือนกับเสียงมัน เบากว่า เพลงในเกมอ่ะมันก็เลยจะทำให้รู้สึกว่า พูดอะไรวะ <laughs> ซึ่งเรากลับไปดูก็ทำไมเราไม่เช็คเลยอะ มาเช็คอีกทีตอนที่ทำคลิป หลายๆเกมรวมกันไปแล้วประมาณ400กว่าคลิปอะอ้าวทำไม เราไม่เช็คเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ คือทุกคนเข้าใจไหมตอนสมัยนั้นนะครับโอ้โหใช้คำว่าสมัยนั้น คือปีที่แล้วอะ ตอนนี้ก็ยังเป็นนะ คือ มีใครเป็นไหมครับเวลาอัดเสียงตัวเองไปแล้ว แล้วก็มาฟังที่ตัวเองพูดอ่ะ มันจะรู้สึกแบบขนลุกนิดนึง <laughs> ขนลุกแบบเขินๆนิดนึง เฮ้ย อันนี้เสียงเราหรือว่าอะไรประมาณเนี้ย มีใครเป็นบ้างไหมครับ หรือผมเป็นคนเดียว เฮ้ย เมื่อกี้มันหนีไปเราไปตรงนั้นไปแล้วนี่ ไม่ใช่เหรอ กลับมาให้เราตีอีกครับ จัดการไป ตอนนี้เราอยู่ที่ หน้าผาหินปูนใช่ไหมทุกคน เมื่อกี้เราได้ไปเท่าไหร่อ่ะ ผมพูดแล้วผมลืม <laughs> เมื่อกี้ได้ เดี๋ยวขอสรุปยอดแหลมหินปูนก่อนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เราได้หนังสัตว์จากไหนนะ จากยอดแหลมหินปูนไปประมาณ เดี๋ยวผมแวบกลับไปดูแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเค <laughs> ต้อง กลับไปดูใหม่อีกรอบก็คือเราได้หนังสัตว์นะครับ จากยอดแหลมหินปูนนะครับ ไปประมาณ 8 ชิ้นนะครับ ทีนี้เราอยู่ที่หน้าผาหินปูนนะ ก็คือเขาเหลืองนั่นแหละ ตอนนี้เราได้มา 1 แล้วครับ เพิ่งได้ แต่ไอ้ยอดแหลมหินปูนที่เราไปมาเมื่อกี้นะครับ เราไม่เจอไอ้นี่นะ เราไม่เจอไอ้ฝูงหมาป่านะ แสดงว่าถ้าเราได้เจอฝูงหมาป่าเรามีโอกาสได้หนังสัตว์ถึง 11 ชิ้นเลยนะ บวกเพิ่มไปอีก 3 นะครับ สูงสุดนะ ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็มา อยู่ที่หน้าผาหินปูน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้หนังสัตว์นะครับ หนังสัตว์น้องกวางหรือไม่ก็หนังสัตว์ สุนัขจิ้งจอกไปทั้งหมดกี่ชิ้นนะ ก่อนหน้านี้ตอนเล่นใหม่ๆอ่ะผมได้ทำการทดสอบนะครับว่าถ้าเราตี น้องหมาป่า1ครั้งแบบว่าย่องไปตีหลังด้านหลังนะกับเราตี2ครั้งอ่ะเพราะว่า ช่วงแรกๆเนี่ยเราต้องใช้หอกใช่ไหมครับในการตีเพราะว่าเรายังคราฟ ไม้พายหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ได้นะครับ ลองตี2ครั้งกับตีครั้งหนึ่งเนี่ยมันส่งผลไหมกับการที่เราจะได้หนังสัตว์นะครับสรุปแล้วก็คือ ไม่ต่างกัน จะตีครั้งเดียวหรือตี2ครั้ง ก็มีโอกาสได้แล้วก็ไม่ได้หนังสัตว์เหมือนกันนะครับ มันอยู่ที่ว่ามันจะ drop ให้เราหรือเปล่าแค่นั้นเองนะดังนั้นไม่เกี่ยวว่าจะตีกี่ครั้งนะ อันนี้เราทดสอบเองนะครับ มั่นใจได้ในระดับหนึ่งนะ ว่าแต่ทำไม แมปหน้าผาหินปูนมันแคบจังเลยปกติมันกว้างกว่านี้ แต่อย่างว่าครับ map มัน random อะบางทีมันก็ เจอ map ใหญ่บ้างเจออีเวนต์ต่างๆบ้างเจออีเวนต์แปลกๆบ้างมันก็เลย ได้ของแต่ละอย่างนะครับ ในจำนวนปริมาณที่ไม่เท่ากันนะ เนี่ยอย่างตอนเนี้ยเราได้หนังสัตว์1อันเองทุกคน <laughs> แต่ผมเชื่อว่าถ้าเรามาครั้งต่อไปเราน่าจะได้หนังสัตว์มากกว่า1ชิ้นนะครับ เดี๋ยวต้องขุดแร่ไป หลอมด้วยนะ ช่วงแรกๆเนี่ยการขุดแร่นี่คือสำคัญมากครับ แร่เหล็กเนี่ยนะ แต่ถ้าเราไปขุดที่ยอดแหลมหินปูนเนี่ยเรามีโอกาสได้แร่บ็อกไซต์ด้วยนะครับซึ่งแร่บ็อกไซต์เนี่ย สำคัญ ค่อนข้างมากนะหนึ่งก็คือเราเอาไป หลอมแล้วเราก็จะมีโอกาสได้อลูมิเนียมนะครับสองก็คือเราเอาไปรวมกับกระจกนะครับจะได้ไฟเบอร์กลาสที่ท่าเรือนะ และตอนนี้เลเวลผมมันยังไม่เยอะไง ก็เลยมีความขยันนิดนึงนะครับ แต่ขยันสู้สมัยก่อนไม่ได้ เหมือนการทำคลิปอะแต่สมัยก่อนผมทำคลิปไม่ยาวนะ ประมาณ10นาที8นาที15นาทีขึ้นไปหลังๆมามันมีอะไรให้เราทำเยอะไงมันก็เลยทำ15นาทีขึ้นไปได้นะครับ แต่ตอนเนี้ย ยังมีบางส่วนนะที่แบบผมไปตามป่าตามเขาแล้วเจออีเวนต์น่ะแต่ว่าไม่ได้ตัดเข้ารวมกับคลิปอื่นเพราะว่ามันไม่ค่อยเข้ากันเดี๋ยวผมจะตัดเป็นคลิปย่อยๆมาให้ชมแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นแบบน้ำจิ้มก่อนดูคลิป รอบกลางคืนอะไรแบบเนี้ยนะ ผู้รอดชีวิตมาอีกแล้ว นี่เนี่ย เดี๋ยวนะ <laughs> เพิ่งเห็นจำนวนหนังสัตว์ที่เราได้ในแมปนี้นะครับ1อัน1ชิ้นทุกคน เราตีกวางหรือเราตีหมาป่าไปนะหมาป่าใช่ไหม เฮ้ยทำไมแมปนี้ไม่มีกวาง อาจจะเป็นเพราะว่ามันแรนดอม แมปให้เราด้วยแหละทุกคนเจอหมาป่าแล้วครับอันนี้อาจจะเป็นชิ้นที่2 มัน random map อะทุกคนเคยไหมเคยไปที่ยอดแหลมหินปูนไหมแล้วพอเราไปถึงอะไม่มีหีบสักอันเลยครับไม่มีกล่องให้เราเปิดของเลยอะ ผมเจอประมาณ 3-4 ครั้งแล้วนะตั้งแต่เล่นเกมนี้มา ไปพลาดมากครับ อ่ะสรุปครับ ที่หน้าผาหินปูนเราได้ไป2ชิ้นนะหนังสัตว์น้อยมาก มาต่อกันที่สันเขาหินปูนครับหรือเขาเขียวนั่นเองนะ ไม่ใช่เขาที่อยู่ที่ชลบุรีนะทุกคน หมายถึงในเกมนี้นะครับ มาดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะ แล้วเดี๋ยวคลิปมือใหม่ครั้งหน้าเราจะไปที่ ดงต้นสนกับป่าต้นสนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ให้ไปตัดสินใจกันเอาเองนะว่าเราควรจะไปฟาร์มหนังสัตว์ที่ไหนดีนะ แต่ณตอนนี้นะครับณคลิปปัจจุบันตอนนี้ผมว่าไปยอดแหลมหินปูนดีกว่านะ แล้วมีโอกาสจะได้แบบเปิดกล่องเพื่อ เจอของดีๆอย่างพวกระเบิด C4 นะครับอาวุธระเบิดมือ หรืออาจจะเจออีเวนต์แปลกๆก็ได้นะ อีเวนต์ที่เซอร์ไพรส์ทุกคนนะครับรวมทั้งผมด้วยไม่ว่าจะเป็น ลัทธิใดลัทธิหนึ่งนะครับ มันจะมีลัทธิหนึ่งที่เขาจะแจก คบเพลิงนะตั้งกับพื้นนะครับผมได้มาอันหนึ่ง <laughs> แล้วก็จะมีอีเวนต์เกี่ยวกับ นักจู่โจมอะ แคมป์นักจู่โจมอะบอกเลยว่าได้ลองสักครั้งจะจำตลอดไปเลย <laughs> ลองได้ลุยกับพวกเขาสักครั้งคุณได้จำตลอดไปแน่นอนนะครับจำขึ้นใจไปเลยนะ ชิ้นที่2แล้วหนังสัตว์นะครับ แต่จริงๆอ่ะไอ้หนังสัตว์นะครับ ถ้าเป็นแบบที่ฟอกแล้วอ่ะมันมีหลายที่นะที่ drop ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะเดี๋ยวนะ ฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยว ในโรงนามีหรือไม่ก็เปิดตามกล่องอ่ะมันมีนะครับ บังเกอร์อัลฟาแต่มันไม่คุ้ม <laughs> บังเกอร์อัลฟามันก็จะมี drop ตามล็อกเกอร์ตามอะไรพวกเนี้ย แต่ไม่แน่ใจว่าในกล่อง drop หรือเปล่านะครับต้องไปดูคลิปเก่าๆอ่ะผมไม่ค่อยได้จำไงว่ามัน drop ของพวกนี้ไหมเพราะว่าผมเรียกว่ามันเป็นของเล็กๆน้อยๆไง ที่ไหนน่าจะมีอีกนะครับ ในโมเตลร้างจริงๆโมเตลร้างอะผมบอกหลายครั้งนะว่าโมเตลร้างเนี่ยเป็นแหล่งฟาร์มของสำหรับมือใหม่ชั้นยอดเลยนะเพราะว่าของมัน drop เยอะ แล้วก็มันมีระเบิดมือให้เราได้ลองใช้ด้วยนะครับ ก็ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยอย่าลืมนะแวะที่โมเตลร้างบ่อยๆนะครับ เวลามันรีเราก็ไปเรื่อยๆเลยนะไปเอาของครับทุกคน มีชุดบ้างมีกาวมี โอ้ยมีเยอะนะครับแล้วก็มีซอมบี้เยอะด้วยให้เราฟาร์มเก็บเลเวลกันไปนะ และอีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมแนะนำก็คือหมอพลังจิตนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้กินบัฟเมล็ดพืชนะ เพื่อที่ค่าประสบการณ์ XP เราจะได้ขึ้นไวขึ้นนะครับ มันคูณ2อะ ปกติเราได้ทีละ10ใช่ไหมเวลาทุบเนี่ย ทุบต้นไม้เอ่ยเก็บของเอ่ยเนี่ย แต่พอเราได้บัฟ เมล็ดพืชนะครับ เราก็จะได้ค่า XP ขึ้นเป็น2เท่าเลยนะ จาก10ก็ขึ้นเป็น20เลยนะครับ ต่อการเก็บครั้งหนึ่งนะ แล้วก็จะได้ทักษะอีกหนึ่งอันนะครับ บวก1ไปอีกหน่อยหนึ่งก็คือทักษะที่เราได้จากการ level up นั่นเองนะ ก็ถ้ามีอะไรเกี่ยวกับมือใหม่ถามได้นะครับ แบบว่าหาของอะไรไม่เจอเนี่ย ถ้าอันไหนพอทำคลิปได้เดี๋ยวผมทำให้นะ แต่อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับ เพราะว่ายังไงเราต้องทำ ID หลักด้วยนะครับ แล้วก็มีเกมอื่นอีกนิดนึงนะ แต่ตราบใดที่ยังติดตามช่องผมอยู่ก็มีโอกาสได้เห็นคลิปแน่นอนนะครับ ก็จะทยอยทำมาให้ลงแบบนี้แหละนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปเกมนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าก็ตามนะ สามารถ ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กันได้นะครับ หรือใครอยากแบบช่วยเหลือช่องช่วยเหลือผมอะไรแบบนี้ก็สามารถกด Super Thanks ได้นะ Super Thanks หรือสมัครสมาชิกได้นะครับ อันนี้ขอพูดทุกคลิปเลยนะทุกคนเพราะว่า มันช่วยได้เยอะหรือใครจะแบบ ผมไม่มีงบพี่ทำไงดี ผมอยากช่วยช่องพี่เหมือนกันก็ เวลามันมีโฆษณาขึ้นมาก็ไม่ต้องกดข้ามก็ได้นะครับ แบบโฆษณาสั้นๆ15วิอะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าแบบมันยาวเกินก็กดได้นะครับไม่ว่ากัน แค่เข้ามาดูช่องผมก็ถือว่า ช่วยได้เยอะแล้วนะ เพิ่มยอดวิว1อันก็ดีมากแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติเห็นคอมเมนต์ไหนที่แบบพูดไม่ค่อยดีอะไรแบบนี้นะ กดรายงานมาได้เลยนะที่ผมบอกให้นะครับ ช่วงนี้ก็เจอดราม่าเยอะนะ แต่เราดึงตัวเองกลับมาได้แล้วนะครับ จาก พี่ๆเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนนะครับ ที่ให้ กำลังใจกันมานะ ก็สู้กันต่อไปทุกคน นะครับ ตอนนี้เราน่าจะ เกือบจะเก็บครบแล้วเว้ย เหลือกล่องนี้กล่องหนึ่งที่เรายังไม่ได้เปิดนะ ตอนนี้เราได้หนังสัตว์มา2อันเอง เฮ้ย ทำไมผมรู้สึกว่าจริงๆมันควรจะได้หนังสัตว์มากกว่านี้นะ เพราะปกติอย่างน้อยๆเนี่ย มันจะมีทั้งหมาป่าแล้วก็กวางไงที่วิ่ง อยู่ใน แมปนะครับ อย่างเนี้ยเห็นไหมมีกวาง คืออย่างน้อยๆแมปหนึ่งอ่ะมันน่าจะได้ประมาณ4อันนะ เพราะว่ามันจะมีหมาป่า2ตัวแล้วก็กวาง2ตัวนะครับ แล้วก็พอด่านอื่นมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกตัว2ตัวอะไรก็ว่ากันไปนะ ยกเว้นว่ามันจะมีฝูงหมาป่าในแมปนะครับ อย่างที่ผมบอก ก่อนหน้านี้ ก็โอเคเดี๋ยวคลิปหน้า สำหรับมือใหม่นะไม่รวมกับ คลิปหลักนะครับก็เราจะไป ลองไปที่2จุดดูก็คือ ดงต้นสนกับป่าต้นสนนะครับ2ที่นี้ ว่าเราจะได้ หนังสัตว์ แต่ละที่เท่าไหร่นะครับ มีไหมฮะมีหมาป่าเหลือไหม โอเคถ้าไม่มีเดี๋ยวเราก็มาสรุปกันเลยนะทุกคนก็ ที่สันเขาหินปูนนะครับได้ไป5อันทำไมมันเยอะกว่า หน้าผาหินปูนวะ <laughs> ก็โอเคทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ